เพจดังแทบช็อกค่ะพี่น้องคะสำหรับยอดการชมน้องต้นข้าวสุปรียา เรียกได้ว่าเพจนี้นะคะ เป็นเพจที่ทุกคนจะรู้จักเนาะแล้วที่สำคัญค่ะก็คืออึ้งไปเลยว่าป๊าดตอนนี้คลิปบางคลิปก็แตะ1ล้านวิว แต่ว่าโดยรวมสำหรับคลิปน้องต้นข้าว ตอนนี้แตะอยู่ที่ 20 ล้านวิว พี่น้องค่ะมันไม่ใช่น้อยๆสำหรับหลักล้านขึ้น จนทางล่าสุดนี้ค่ะ เป็นเพจหนึ่งนะคะ เป็นเพจของวงสอนสุพรรณโชว์ทุกคนจะรู้กันนะสำหรับวงนี้เป็นวงที่น้องต้นข้าวนะคะ ขึ้นไปบ่อย แล้วก็ไปทำการร้องเพลงบ่อยสำหรับวงสำหรับสอนสุพรรณโชว์สำหรับวงนี้เนาะแล้วที่สำคัญค่ะทางเพจนะคะ ออกมาบอกว่าโอ้โห คลิปทะลุล้านอีกแล้วค่ะสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียา ในเพจสอนสุพรรณโชว์กี่คลิปแล้วที่ทะลุล้าน เพราะว่าไม่ว่าจะลงคลิปไหน ก็ทะลุล้านเกือบทุกคลิป พร้อมกับบอกว่ายอดชมเพจทะลุไปเกือบ 20 ล้าน พี่น้องไม่ธรรมดาค่ะ อันนี้เพียงแค่เป็นเพจหนึ่งเท่านั้น เพจเฮียหมูเพจทุกๆคน แตะเกือบ100 ล้านเฉียด100 ล้านก็ว่าได้สำหรับแต่ละเพจ จริงๆ ใครนะคะไม่ว่าจะ อัปเดต ไม่ว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับต้นข้าวสุปรียา เรียกได้ว่าฮิตฮอตแฟนคลับให้การดูให้การตอบรับเยอะมากค่ะ อย่างเช่นเหมือนกับเพจนี้เนาะเป็นเพจที่ เพื่อนก็ทำการลงน้องทำการลงคลิปน้องเบื้องหลังอย่างเงี้ย เราได้เห็นไหมครับได้เห็นก็พากันแชร์ต่อไปแต่ละกลุ่มแต่ละ ทุกเรื่องราวของน้องจนล่าสุดนี้ก็รู้สึกแบบว่า ยินดีกับเพื่อนด้วยนะคะ ที่คนรับชมทางเพจสำหรับคลิปน้องต้นข้าวทะลุ 20 ล้านกว่าครั้งแล้วกับการรับชมกับการที่ทุกคนได้มาดูความน่ารัก ได้มาดูพรสวรรค์น้ำเสียงของเด็กคนนี้ที่ไม่ธรรมดา ถ้าทุกคนติดตามมาตั้งแต่วันแรกนะคะ จะรู้ว่าเด็กคนนี้โอ้โห พัฒนาการมาไกลมากๆเลยนะ จนถึงทุกวันนี้ก็คือมีงานเข้ามาบางวัน 3 งาน อย่างเช่นเมื่อวานที่ผ่านมาเนาะวันหนึ่ง3 งานเลย บางงานก็ไกลบางงานก็ใกล้ น้องก็ไปถ้าวันไหนว่างวันไหนที่หยุดเรียนก็ทำการไปทำการแสดงรับงาน แฟนคลับบางคนน่ะอยู่ใกล้แค่ไหนก็ไปดูน้องต้นข้าวค่ะสำหรับทุกเหตุการณ์ แล้วที่สำคัญสาวพลอยนะคะ ไปดูมาหลากหลายช่องหลากหลายเพจเนาะใครก็ตามแต่ที่ได้มีการลง เรื่องราวเกี่ยวกับน้องต้นข้าวสุปรียา ยอดวิวรู้สึกว่าอัพขึ้นเหมือนกับแอดมินเหมือนกันแอดมินตั้งแต่พูดข่าวน้องมาแบบยอดวิวแบบพี่น้องคะถล่มทลายอีหลี แบบอึ้งแบบว่าโอ้โห FC น้องเยอะเนาะแล้วก็รู้สึกว่าน้องก็คือเป็นขวัญใจมหาชน ขวัญใจแฟนคลับทุกวัย ยิ่งวัยเนี่ยวัยพ่อแม่ทุกคนเนาะตั้งแต่อายุ มากสุดสองพอไปดูมาอายุ 90 กว่าปี มากสุดนะ แต่ว่ามีอีกไหมก็คอมเมนต์หน่อยว่าแฟนคลับที่ดูอยู่ณตอนนี้อายุมีไหมทุกคนที่แบบดูอยู่ว่าอายุ 90 บวกบวกมีหรือไม่ว่าตอนนี้นะคะสองพลอยดูมาอายุ 90 กว่าๆก็ยังมี จริงๆเรียกได้ว่านี่แหละน้องๆคือ ในการที่พูดคุยพูดจากับแฟนคลับก็เป็นเอกลักษณ์กับน้ำเสียงเนอๆกับการแต่งตัวการแต่งกาย แล้วก็การพูดคุยบนเวทีว่าเนี่ยแม่ๆก็แบบว่าขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะ ที่ตามมาเชียร์ตามมารับชมอย่างเงี้ยทำให้แม่ทุกคนตามไปเกือบทุกงานบางคนน่ะ จริงพี่น้องคะสองคนถ้ามีโอกาสได้ไป ก็อยากจะไปเห็น ตัวน้อง อยากจะฟังเสียงน้องเหมือนกันกับน้องต้นข้าวสุปรียาที่น้ำเสียงไม่ธรรมดาจริงๆค่ะพูดหลายคลิปมากว่าอยากจะไปฟังเสียงสดๆ อันนี้คือหาโอกาสมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะว่าน้องจะได้มาไหมหรือว่าเราจะว่างแล้วก็ไปดูน้องอยู่ที่การเลยไหมประมาณนี้ก็ต้องรอดูในโอกาสในครั้งข้างหน้านะคะพี่น้องค่ะเนี่ยหลังจากทางเพจนี้นะคะเพจ สอนสุพรรณโชว์นะคะ เป็นทางวงทางค่ายเนาะเพิ่นก็ออกมาขอบคุณที่แฟนคลับให้การตอบรับให้การชื่นชอบหลากหลายขนาดนี้ บางคนก็บอกว่าเนี่ยขอบคุณคิวรับงานแบบคูณ2มากเลยนะครับ ต้นข้าว vs สอนสุพรรณโชว์อยากให้เล่นดนตรีสดสนุกกว่าครับผมก็บอกเนาะขอบคุณทาง สอนสุพรรณโชว์นะครับที่เอ็นดูน้องต้นข้าวประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะเยอะเนี่ย ไม่ทะลุได้ไงครับ น้องร้องเพราะขนาดนั้น แฟนคลับก็ให้การตอบรับให้การจ้องน้องเยอะขนาดนี้เนาะปังมาก น้องเขาร้องเพลงเพราะมากเลย อายุแค่นี้เองสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียา เนี่ยทีมงานสอนสุพรรณโชว์สุดยอดอยู่แล้วครับ ทั้งคุณภาพทั้งภาพทั้งเสียงเพื่อนบานเนาะได้น้องต้นข้าวมาเสริมนี่เพิ่มคุณภาพ1,000,000%เลยครับ ใช่ค่ะงานเมื่อคืนสนุกมากๆเลย ดูไลฟ์จบเกือบตีหนึ่งแน่ ต้นข้าวกับทางวงสอนสุพรรณโชว์เนี่ยค่ะ น้องมีหลากหลายฉาก หนึ่งในนั้นคือฉายาเจ้าแม่ล้านวิว จริง เจ้าแม่ล้านวิวมาก น้องต้นข้าวเนี่ย แล้วที่สำคัญเป็นเด็กที่แฟนคลับนะคะ จะชื่นชอบในการที่น้องร้องเพลงเนาะแบบว่าเพลงตั้งแต่สมัยก่อนๆเนี่ย ก็นำมาร้องได้ แฟนคลับบางคนก็อึ้งนะว่า เอ้า ไปมีเวลามาซ้อมเพลงนี้ตั้งแต่ตอนไหนเพลงน้องยังไม่เกิด หรือว่าเพลงนี้แม่ยังไม่เกิดเลยนะลูกทำไมร้องได้ประมาณนี้นะคะยินดีด้วยครับไม่ผิดหวังปังๆนะคะ แฟนคลับก็ให้กำลังใจเยอะเนาะเพลงลูกทุ่งก็มาฟังทุกวันสำหรับน้องต้นข้าวได้ยินก็รู้สึกว่า มีชีวิตชีวาในการอยากฟังเพลง แฟนคลับบอกน่ารักมากๆเลย ดนตรีก็เล่นดีนักร้องก็ร้องดีต้นข้าวสุดยอดเลยค่ะ เหมือนกับว่า ยังไงล่ะ เอามาบวกกันแล้วมันแบบว่าได้มันดีมันได้ feel มันแบบฟังแล้วมันโอเค ไม่มีอะไรแบบตกหล่นหรือค้างคาหรืออะไรเนาะสำหรับวงศรสุพรรณก็เป็นวงที่ ในการเล่นก็โอ้โหเป็นวงที่ดังอยู่นะพี่น้องนะ แล้วก็น้องน้องต้นข้าวได้มาร่วมแจมด้วยก็รู้สึกว่ายิ่งดังขึ้นไปอีกกับทางวง ก็ต้องรอดูเนาะอนาคตข้างหน้าเกิด100 วิว100 ล้านวิวเสียขึ้นไปก็ต้องรอดู อันนี้เพียงแค่แบบว่าเริ่มต้นเท่านั้นสำหรับต้นข้าว จริงๆ สุดยอดมากค่ะ ติดตามทุกคลิปเลยสำหรับวงศรสุพรรณโชว์และน้องต้นข้าวสุปรียาค่ะ ตัดสินใจถูกแล้วครับที่ร่วมงานและสนับสนุนซึ่งกันและกันกับน้องต้นข้าว วงดนตรีศรสุพรรณโชว์เล่นเข้ากันได้ดีมาก กับแนวเสียงของน้องต้นข้าวมากเลยครับ และน้องต้นข้าวก็แสดงร้องได้ดีบนเวทีศรสุพรรณโชว์ดูอลังการมากๆเลยนะคะ ทุกอย่างลงตัวอลังการ แล้วก็แฟนคลับได้ดูก็ต่างรู้สึกว่าว้าว ในการที่เข้าไปรับชมน้องไม่ว่าจะเป็นฉาก เป็นเสียง เป็นนั่นเป็นนี่ทุกอย่างมันลงตัวกัน แล้วก็รวมกับน้องโดยนักร้องเนาะก็ทำการได้ว่าถ่ายทอดอารมณ์เรื่องราวในการร้องเพลงออกมาได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โอ้โห เยอะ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 เนี่ย ศรสุพรรณโชว์บวกต้นข้าวปังแน่นอนค่ะ แฟนคลับบอก เยอะมากๆของแท้ครับ ภาพเสียงสีอะไรคมชัดมากครับพี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองไปดูไปติดตามกันค่ะพี่น้องคะสำหรับเด็กคนนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังจริงๆเลยแอดมินก็อยากไปเห็นตัวจริงเหมือนกัน นั่นเองค่ะพี่น้องคะก็หาโอกาสหาเวลาว่างเนาะก็จะไปแล้วก็เดี๋ยวถ้าได้ไปจริงๆอ่ะจะถ่ายให้แฟนคลับได้เห็นกันกับเรื่องราวทุกเรื่องราวเนาะที่ได้เจอน้องแล้วก็ได้ไปถ่ายแบบว่าบรรยากาศในงานก็รอนั่นแหละค่ะพี่น้องคะพูดคำว่ารออย่างเดียวเลยสำหรับที่จะไปเจอน้องต้นข้าวนั่นเองค่ะ ก็เป็น FC คนหนึ่งแหละที่เพิ่งติดตามใหม่ก็รู้สึกว่าติดตามเด็กคนนี้ไม่ผิดหวังที่เราไปเห็นทุกคลิปทุกการแสดงทุกภาพเสียงไลฟ์สดก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้ก็ทำถึงค่ะ ก็ขอให้น้องต้นข้าวนะคะ เดินทางไปทำการแสดงไหนก็ขอให้เดินทางเราปลอดภัยนะสำหรับวันนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปกันค่ะ